ไม่แล้วนะครับกับ Champ yummy นะ วันนี้ไม่ได้พาไปกินนะครับ แต่จะจะพามาพิพิธภัณฑ์ช้างเอราวัณนะครับ ที่สมุทรปราการนะ พาทันทันมาดูนะครับ ทันทันเห็นตินตินมาดูก็อยากมาดูนะครับ ก็เลยพาเข้ามาดูนะครับ ก็จะมาทำบุญด้วย ตอนนี้ก็มาวันธรรมดานะ คนก็จะเยอะนิดนึง โว้วอลังการมากใหญ่มาก เข้ามาอยู่ด้านล่างแล้วก็รู้สึกว่าโอบใหญ่จริงๆนะครับ ว้าว สวยงามมาก very good อ่ะเดี๋ยวพาขึ้นไปชมนะครับ นี่นะ สวยมาก เป็นกระเบื้องด้วยนะครับ เป็นกระเบื้องลายไทยนะ งานก็ค่อนข้างปาน อืม สวยมาก นี่ก็เป็นแท่น แท่นกราบนั่งสักการะนะครับ โอ้มีงาช้างด้วย ใหญ่มาก นะ ลายแบบรายละเอียดอะโอ้รายละเอียดแบบสุดๆแล้วก็ข้างบนก็ค่อนข้างสวยด้วยนะ ดู โอ้โหลายก็สวยมาก ดูอลังการมาก นี้ก็เป็นเหมือนแกะสลักนะ เป็นเหมือนคนจีนนะครับ เออเป็นเหมือนจีนโบราณนะ ก็นี้เป็นเหมือน ขึ้นบันไดดิ ลิฟต์ทำไม เดี๋ยวเราก็จะขึ้นไปต่อชั้นต่อไปนะครับ โอ้แค่ขึ้นมาแค่นี้ก็สูงแล้วนะ ดูดิ จากข้างล่างที่เราขึ้นมานะครับ ที่เราวนขึ้นมานะ ก็มีบันไดขึ้นไปต่อนะครับ นี่ มีบันไดขึ้นไปต่อนะ อันนี้ก็เป็นโถงหลังคานะครับ ดู สวยมาก แบบเป็นเป็นเหมือนภาพวาดแหละ น่าจะใช่แหละนะเดี๋ยวเข้าไปดูข้างบนต่อ ขึ้นไปเลย เย็นมาก ดินในนี้ตัวเย็นแต่เท้าอุ่นนะครับ เป็นบันไดวนนะ ขึ้นมาเลย วนมาก็ตอนนี้ครบหนึ่งรอบแล้ว คราวนี้ก็ยังไม่ถึงนะ เราก็จะขึ้นไปเองนะครับโหเย็นมากๆเลย แล้วก็จะมีลายตามผนังด้วยนะครับ นี่ เป็นเหมือนเอ่อทางขึ้นสวรรค์หรือเปล่า น่าจะใช่นะครับ มีเหล่าเทวดาและบริวารหลายคนมาก ไม่ใช่บริวารเขาเรียกอะไรไม่รู้ นี่ นี่ตรงที่ชมวิวนะ ชมวิวเมืองนะครับ ตรงนู้นก็จะเป็นตรงที่มารวยนั่งรอผมนะ อันนี้ก็เป็นทางด่วนครับ โอ้สวยมาก สวยมาก ว้าว โอ้ ว้าว อันนี้ก็คือท้องช้างเขาเรียกท้องช้างไหมน่าจะท้องช้างเลยเนาะ ใช่ อ่า ตรงนี้น่าจะเป็น ขึ้นมาบนนี้ก็ค่อนข้างเงียบสงบเลยนะครับแบบบรรยากาศเงียบมากสงบมาก ถ้าใครอยากมานั่งสมาธินะรับรองว่าเงียบดีนะครับ นี่ ตรงนี้น่าจะเป็นเหมือน เศียรนะ ตรงนี้ก็น่าจะเป็นเหมือนหลัง น่าจะประมาณนี้นะ ขึ้นมาข้างบนก็ค่อนข้างใหญ่เลยนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตทำบุญก่อนนะครับแป๊บหนึ่ง อ๋อ ห้ามถ่าย เขาไม่ให้อนุญาตถ่าย ที่อยู่ในตู้นะ โอเค อ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตทำบุญก่อนนะครับขออนุญาตไหว้พระก่อนนะ เดี๋ยวจะลงไปต่อนะครับ นะเขาเปิดพัดลมให้อากาศ ค่อนข้างดีเลยนะ โอเค ขึ้นมาตรงนี้ข้างบนก็ค่อนข้างสงบเลยนะครับโอ้โหสวยมากนะครับอ่ะ เดี๋ยวทีมงานบอกว่าขาลงขอลงลิฟต์นะครับ เพราะว่าขึ้นมาก็เหนื่อยแล้ว แต่ว่าลิฟต์เขาให้คนชราใช้นะส่วนผมก็ ยังไม่ชรานะก็จะขอลงบันไดแล้วกันนะครับ ไป ฐานใหญ่มาก โอ้สวยอะ นี่ก็รอบนอก ส่วนมากลายจะเป็นเหมือนจีนนะ ส่วนมากนะ ลายจะออกแบบจีนๆหน่อยนะ นี่ดูความสูงความอลังการด้วยเออใหญ่มาก สูงมาก โอ้ ยิ่งยิ่งสูง เมื่อกี้อ่ะอยู่ช่องตรงนู้นอ่ะที่เราขึ้นไปอ่ะ แค่พักตรงนั้นเอง ยังยังขึ้นไปอีก สงสัยเป็นด้านหลังแหละ ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรสำหรับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะ ถ้าใครที่ subscribe ก็ขอให้โชคดีทุกคนนะครับ ได้บุญกันทุกคนนะ แล้วเจอกันในคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย